สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกับรายการเม้าท์ข่าวดังอีกเช่นเคยนะคะ
เมาส์ข่าวดังค่ะ
แน่นอนว่าอยู่กับเราสองคนเนาะมีเรื่องราวของคนในวงการบันเทิงนะคะ
ค่ะ
มาอัปเดตให้คุณผู้ชมได้ฟังกันอีกแน่นอนค่ะแต่ก่อนที่จะไปอ่านข่าวต้องพูดถึงวันนี้สักหน่อยวันจันทร์
แน่นอนค่ะ อ่ะ ยังไงแม่
โอ้โห วันนี้เช้ามาฝนตกเลยโอ้โหน้องโจ
ตื่นเช้ามาดิฉันขึ้นว่าตี 5ตั้งนาฬิกาปลุกไว้7:30ที่ไหนได้อ้าวพายุกระหน่ำค่ะ
ใช่โอ้โห เรียกว่าเสาร์อาทิตย์ก็มีอ่ะแต่มาตกวันจันทร์อะไรอย่างเงี้ยก็
เออ ซึ่งเป็นวันเริ่มต้นในการทำงานทั้งไปเรียนนะมันก็เป็นกำลังใจให้กับคนทั้งทำงานแล้วก็ทั้งเรียนในวันนี้ด้วยนะคะ
ใช่ ดูแลพกร่มพกอะไรด้วย แล้วก็ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
มาที่ข่าวแรกกันเลยดีกว่าค่ะน้องโสอย่างคุณแอนนานะคะ
ค่ะ ค่ะ
ล่าสุดในงานเปิดตัวสินค้าของคุณแอนนาเนี่ยแหละเพื่อนๆทั้ง3คนอย่างฮิปโป
ค่ะ
โมอมีนา แล้วก็พุดเดิ้ลยุพดีนะคะ ก็มาร่วมแสดงความยินดีกับอีกก้าวหนึ่งของคุณแอนนา
ค่ะ ค่ะ
งานนี้เนี่ยก็ได้มีโอกาสสัมภาษณ์ทั้ง4คนถึงเพื่อนและพี่คนสนิทอย่างคุณแตงโมนิดานะคะ
ค่ะ
ที่ได้จากโลกไปเมื่อวันที่
ค่ะ
24 กุมภาพันธ์ 2565 นะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยก็เป็นเวลา
ค่ะ
6 เดือนแล้วค่ะน้องโจ แต่ทั้ง
ค่ะ
4 คนเนี่ยก็ยังคงมีความคิดถึงเสมอ และวันที่ 13 กันยายนที่จะถึงนี้ค่ะ ก็เป็นวันคล้ายวันเกิดของคุณแตงโม
ค่ะ อ่า
ทั้ง 4 คนเนี่ยก็มีโปรเจกต์ที่จะทำเพื่อแตงโมนิดาอีกด้วยค่ะ แต่จะเป็นโปรเจกต์อะไรนะเนี่ยไปฟังกันเลยค่ะ
ค่ะ
ล่าสุดอะค่ะ 13 กันยาเนาะอย่างที่เราก็จะรู้กันว่าเป็นวันเกิดของแตงโม เราว่าจะไปทำโปรเจกต์อะไรกันหรือไปนั่งแบบไปพูดคุยกับเขาอะเพราะว่าถามนะตอนเนี้ย6 เดือนมันก็ยังมีความคิดถึงอยู่เล็กๆของเราอะนะคะแบบบางทีเราเจอเขาหรือบางทีเห็นคลิปเห็นอะไรเงี้ยเราก็จะรู้สึกคิดถึงเขาตลอด
เดี๋ยวว่าจะเอาเค้กขนมปังไปลอยน้ำให้
<laughs>
ปลาจะได้กินด้วย
เออใช่ใช่
เดี๋ยว 13 กันยามีบริจาครถด้วยค่ะ
อีกหนึ่งคัน
รถพยาบาลอีกคันหนึ่ง
รถอีกหนึ่งคันก็เป็นคันที่สองใช่ไหมนะ
ใช่
อืม
ที่เดิม
ที่เดิมค่ะที่เดิมน่าจะเป็นมูลนิธิกู้ภัยของทางปทุม
เพราะว่า ใช่เพราะว่าเขาทำให้เห็นเลยว่าเขาเอารถไปใช้จริงๆเราช่วยคนจริงๆส่วนตัวเนาะเราอ่ะจะบอกว่าโมอ่ะเราไม่เคยลืมเลยนะหลายคนบอกว่าเนี่ยเพื่อนลืมบ้างเพื่อนคือถ้ามาส่องจริงใน Instagram อ่ะเราโพสต์ทุกเดือนตลอดวันที่24ก็ยังไม่มีใครทำใจได้นะทุกวันนี้ก็ยังรู้สึกว่ายังใจหายอยู่แล้วก็คดีอ่ะ พวกเราก็ยังตามตลอดว่าสรุปแล้วมันจะเป็นยังไงมันจะจบที่ตรงไหนแต่เพียงแค่ว่า action น่ะในการพูดให้กับสังคมเนี่ยมันอาจจะน้อยลงเพราะว่าเราไม่อยากให้คนมาพูดว่าเนี่ยดังเพราะเพื่อนดังเพราะข่าวเพื่อนไม่อยากได้อะไรอย่างนี้แล้วอะค่ะ
ก็คือมีโครงการวางแผนที่จะทำรถ ambulance หรือรถฉุกเฉินนะคะให้กับ
ใช่
ทำมูลนิธิที่ต้องการเพราะว่าแตงโมเองก็เป็นพยาบาลมาก่อนด้วยนะก็
ถูกต้อง เป็นผู้ช่วยพยาบาลมาก่อน
เป็นผู้ช่วยพยาบาลมาก่อนก็ถือว่าเป็นโครงการดีๆที่ได้ช่วยเหลือพี่ๆมูลนิธินะคะที่ช่วยเหลือคนบาดเจ็บ
แล้วก็ช่วยเหลือทุกคนนั่นเองค่ะ
ยังไงก็ขออนุโมทนาสาธุด้วยแล้วกันนะคะ
ใช่ค่ะไปปิดท้ายกันที่ในงานเดียวกันค่ะน้องโส
มาปิดท้ายนะคะที่งานเดียวกันค่ะอย่างสาวพุดเดิ้ลยุพดีนะคะผู้จัดการของแอนนานะคะและก็โมอมีนา
ใช่ค่ะ
ที่ล่าสุดนะคะออกมาชี้แจงถึงดาราสาวเกรดบีที่ออกมานินทาด่าลับหลังนะคะประมาณว่าพุดเดิ้ลเนี่ยซื้อบ้านราคา25 ล้านน่ะไม่จริงนะคะประมาณแบบว่าพุดเดิ้ลเนี่ยไม่มีปัญญาซื้อหรอกบ้านราคาอย่างเงี้ยนะคะงานนี้นะฮะ
แรงมาก
แรงนะงานนี้นะคะเล่นเอาสาวพุดเดิ้ลนะคะต้องออกโรงมาชี้แจงด่วนใน Facebook กันเลยค่ะและล่าสุดก็ได้เจอเจ้าตัวแล้วนะคะถามสักหน่อยค่ะว่าดาราสาวเกรดบีคนนี้เป็นใครไปดูกันเลยค่ะ
คือมีคนเมาคือคนที่เมาเนี่ยคือ ถ้าเป็นคนธรรมดาเมาอ่ะพุดเดิ้ลไม่ได้ติดใจนะแต่เป็นคนในวงการซึ่งเรารู้สึกว่า คือเขาเอาไปพูดอ่ะคือพุดเดิ้ลไปทำงานที่นึงแล้วก็คือ มีช่างแต่งหน้าหรือคนที่สนิทบอกมาอะไรเงี้ยแล้วเราก็แอบตกใจนิดนึงว่าอุ๊ยคือเราก็รู้จักเขาอ่ะคือเขาน่าจะมาถามเรานะอะไรอย่างเงี้ยเขาน่าจะมาถามเรามากกว่าเนี่ยแต่เขาก็เอาไปพูดว่า ไม่ใช่บ้านของพุดเดิ้ลจริงอะไรทำนองเนี้ย
คือตอนตั้งแต่ตอนแรกที่เราโพสต์ว่าบ้าน25 ล้านนะของเรา
ใช่ค่ะ
แต่เขาก็บอกว่า
เขาไปเมาว่ายังไงบ้าง
แล้วเขาก็บอกว่าบ้านที่พุดเดิ้ลซื้อก็คือไม่จริงเป็นบ้านของคนอื่นอะไรทำนองนี้ซึ่งเราต้องออกมาปกป้องตัวเองเราก็ไม่ได้ค่อยแบบว่าเหมือนไลฟ์สดแบบว่าไปอยู่ที่บ้านใหม่เลยแล้วก็เราก็ไม่ได้ค่อยอัพอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีแต่ว่าแอนนาเป็นคนอัพให้แทนอะไรเงี้ยคนก็เลยแบบไปเมาส์แบบว่าอ๋อบ้านที่พุดเดิ้ลซื้อเนี่ยคือไม่ใช่บ้านจริงๆแต่คือจริงๆแล้วทุกอย่างคือตรวจสอบได้หมดเลยค่ะถามนิติโครงการอะไรได้หมดเลยว่าชื่อเป็นบ้านเนี่ยว่าเป็นชื่อใครอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จริงๆคนที่เมาเนี่ยคือเขาเป็นใครเขาเป็นเอาแค่แบบว่า
คือ
โปรไฟล์เขา
เขาก็เป็นคนมีชื่อเสียงระดับหนึ่งค่ะ
เป็นดาราไหมหรือว่า
เป็นค่ะ
ไม่แล้วดาราคนนั้นกับเราสนิทกันไหม
ไม่ได้เชิงสนิทกันค่ะเราแค่ทำงานด้วยกันเจอกันเคยเจอกันอะไรอย่างเงี้ยทำนองอย่างนี้มากกว่า
คือเคยร่วมงานกับดาราคนนั้น เขาก็แค่สงสัยว่าทำไมเราถึงซื้อบ้านหลัง25 ล้านได้ไงอะไรอย่างนี้หรอ
ใช่ใช่ค่ะเป็นดาราเป็นผู้หญิงค่ะแต่เขาไม่พูดได้เดี๋ยวโดนฟ้อง
โอ้ยถือว่าแรงมากนะโอ้ลับหลังแรงมาก
อ่า ถึงขั้นต้อง ดูทะเบียนบ้านกันเลยไหมคะอ่า
ใช่ แต่พุดเดิ้ลยืนยันว่าอันเนี้ยซื้อบ้านตัวเองจริงๆ
อ่าค่ะ
แต่ไม่ได้ซื้อสดซื้อผ่อน
อ่า
แต่ก็คือมาจากน้ำพักน้ำแรงนั่นแหละแต่ก็แรงอยู่นะแต่รับหลังว่าแบบไม่ใช่บ้านอะไรอย่างเงี้ยโอ้
แรง เป็นเราก็เสียความรู้สึกเนาะแต่ก็ผ่านปล่อยผ่านค่ะเรื่องเชิดเข้าไว้ค่ะ
ใช่แต่พุดเดิ้ลไม่บอกว่าดาราเกรดบีคือใครอะยังไงชาวเน็ตก็ไปตามสืบกันเองแล้วกันนะคะ
ค่ะ
วันนี้ก็หมดเวลาของเราสองคนแล้วค่ะพบกันได้ใหม่ทุกวันไหนคะ
ทุกวันจันทร์พุธศุกร์เวลา 17 นาฬิกาค่ะ
ทางช่องเพจมาดามเม้าท์ค่ะแล้วก็ช่อง YouTube Madame Channel ค่ะวันนี้เราสองคนนะคะต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ